สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผม ชาติชายจารุวาที ศิษยาภิบาลคริสตจักรใจผูกพัน วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมโรมบทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 7 ด้วยกันครับ
โรมบทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 7
เปาโลผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ที่ได้รับการทรงเรียกให้เป็นอัครทูตและการตั้งไว้ให้ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า คือข่าวประเสริฐที่ได้ทรงสัญญาไว้ล่วงหน้า โดยทางพวกผู้เผยพระวจนะของพระองค์ ในพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ ข่าวประเสริฐนั้นเกี่ยวกับพระบุตรของพระองค์ผู้ทรงบังเกิดมาโดยสืบเชื้อสายจากดาวิดทางฝ่ายเนื้อหนัง แต่ฝ่ายจิตวิญญาณแห่งความบริสุทธิ์นั้นทรงปรากฏด้วยฤทธานุภาพว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้า โดยการเป็นขึ้นมาจากความตาย คือพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา โดยทางพระองค์นั้นพวกข้าพเจ้าได้รับพระคุณและหน้าที่เป็นอัครทูตเพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์ ให้ไปประกาศแก่ชนทุกชาติให้เขาวางใจและเชื่อฟัง รวมทั้งพวกท่านที่พระเจ้าทรงเรียกให้เป็นคนของพระเยซูคริสต์ด้วยเรียนทุกท่านที่อยู่ในกรุงโรมผู้ซึ่งพระเจ้าทรงรักและทรงเรียกให้เป็นธรรมิกชนขอพระคุณและสันติสุขซึ่งมาจากพระเจ้าพระบิดาของเราทั้งหลายและจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าจงดำรงอยู่กับพวกท่านเถิด
ครับพระธรรมโรมเป็นพระธรรมที่เรียกว่าลึกซึ้งแล้วก็เป็นพระธรรมที่มีหลักศาสนศาสตร์มากมายที่เราต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องของความรอดนะครับอาจารย์เปาโลขึ้นต้นพระธรรมโรมมาก็บอกว่าเปาโลผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ แน่นอนที่สุดเปาโลรู้ตัวว่าเขาเนี่ยเป็นลูกของพระเจ้าเขาเป็นลูกของพระเจ้าแต่เขาเองเนี่ย ยอม มีหัวใจถ่อมลงที่จะเรียกตัวเองว่าผู้รับใช้ ของพระเจ้าพี่น้องจำเรื่องบุตรน้อยหลงหายได้ไหมครับ เวลาที่เขากลับมาที่บ้านเนี่ยเขากลับมาต้องการที่จะมีฐานะอะไรครับ ต้องการจะเป็นคนรับใช้ของบิดาใช่ไหมครับคือมาหัวใจแห่งการกลับใจจริงรู้ว่าตัวเองไม่คู่ควรจะเป็นลูก ทั้งที่จริงๆแล้วโดยสายเลือดเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ในเวลานี้ก็เหมือนกันเปาโลมาด้วยหัวใจแห่งการที่จะบอกว่าเขาเป็นทาสของพระเจ้าคำว่าทาสเนี่ยหมายความว่าไง จริงๆแล้วคำว่าทาสไม่ได้ปรากฏในพระคัมภีร์ของภาษาไทยแต่ว่าจริงๆแล้วผมกำลังพูดถึงในภาษาเดิมใช้คำว่าทาสไม่ใช่แค่คำว่าผู้รับใช้ ทาสนี่แปลว่าอะไรแปลว่าทำทุกอย่างที่เจ้านายสั่งโดยไม่ตั้งเงื่อนไขใดๆและอันที่จริงแล้วก็ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยด้วยในชีวิตของเขาทุกอย่างในชีวิตของทาสสิ่งที่ทาสหามาได้สิ่งที่แม้แต่สิ่งที่เกิดมาจากชีวิตของทาสเช่นลูกของทาสเนี่ยก็กลายเป็นทาสด้วยเช่นกันกลายเป็นคนของเจ้านายด้วยเช่นกันนั่นคือลักษณะของ สิ่งที่เปาโลพูดแล้วทำไมเปาโลต้องใช้คำนี้ครับ เพราะว่ากำลังอาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะว่าเปาโลกำลังเขียนจดหมายไปถึงคนที่อยู่ที่เมืองหลวงซึ่งมีเศรษฐกิจดีมากมีคนงานมีอะไรมากมายที่นั่นแล้วก็มีทาสเยอะมากที่เมืองหลวงที่กรุงโรมนะครับก็อาจจะต้องการจะสำแดงให้เห็นว่า เปาโลเนี่ยมีสภาพเหมือนกับทาสเหล่านั้นที่พวกเขาได้เห็นคือทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงสั่งอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยนะครับแต่พระเจ้าทรงเรียกนะครับให้เป็นอัครทูต เปาโลไม่เคยลืมที่จะเอ่ยถึงสิ่งที่ตัวเองเป็นคำว่าอัครทูตที่เปาโลพูดถึงเนี่ยไม่ได้พูดในลักษณะที่ยกตัวขึ้นมา ไม่ใช่พูดในเชิงของสถานะแต่พูดในเชิงของบทบาท บทบาทของอัครทูตก็คือคนที่จะต้องวางรากฐานคำสอนให้กับพี่น้องคริสเตียนและเวลานี้เปาโล แนะนำตัวเองในฐานะอัครทูตเนี่ยเพื่อจะบอกว่าสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้เนี่ยมันคือรากฐานแห่งคำสอน ของความเชื่อคริสเตียน นะครับ เราดูต่อใน ข้อที่2บอกว่าข่าวประเสริฐนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับข่าวประเสริฐนี้ได้ทรงสัญญาไว้ล่วงหน้าโดยทางผู้เผยพระวจนะของพระองค์ในพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ จริงๆแล้วข่าวประเสริฐนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่พระธรรมปฐมกาลนะครับตั้งแต่ปฐมกาลบทที่3ข้อ15เป็นต้นมาที่พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะส่งผู้หนึ่งมา ที่จะ เป็นเหมือนกับพงพันธุ์ของหญิงนี้ใช่ไหมครับพงพันธุ์ของเอวา ที่จะมาต่อสู้กับมารแล้วก็จะเอาชนะมารแล้วก็ไถ่คนของพระองค์ให้กลับมาเป็นของพระองค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในข้อที่4ครับพูดถึงว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ลูกหลานของ มนุษย์โดยทางสายเลือดเท่านั้นแต่ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าด้วย พระองค์ทรงบังเกิดโดย ฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับคือไม่ได้เป็นลูกหลานของมนุษย์โดยปกติ ที่เรียกว่าบุตรมนุษย์แต่ว่าเป็นบุตรของพระเจ้าด้วยในเวลาเดียวกัน คำถามก็คือว่าเอ๊ะ พระเยซูคริสต์จะเป็น มนุษย์ 100% และพระเจ้า 100% เป็นในเวลาเดียวกันได้ไง พี่น้องอาจจะนึกภาพนี้ครับก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยอย่างเช่นรัชกาลที่5เนี่ยพระองค์ทรงเสด็จประพาสต้น นี่หมายความว่าออกไปเที่ยวเป็นการส่วนตัวใช่ไหมครับโดยไม่เปิดเผยตัวเองให้ใครได้รู้นะครับ บางทีพระองค์ก็ปลอมพระองค์เองเนี่ยเป็นเหมือนกับสามัญชน ไปอยู่ไปกินกับสามัญชนเพื่อจะสัมผัสถึงชีวิตสามัญชนว่ากินดีอยู่ดี ขนาดไหนนะครับหรือกินแย่อยู่แย่ขนาดไหนนะครับพอไปถึงเนี่ยคนก็ไม่รู้ครับสามัญชนเนี่ยก็มองเห็นท่านเนี่ยมองเห็นพระองค์เนี่ยเป็นมนุษย์กี่เปอร์เซ็นต์ครับเป็นโทษครับหมายถึงเป็นสามัญชนกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 100% นะครับแต่ในเวลาเดียวกันพระองค์ทรงสูญเสียความเป็นกษัตริย์ไปบ้างไหมครับ ไม่ได้สูญเสียยังคงเป็นกษัตริย์ 100% แต่ในภาพที่มนุษย์ แต่ในภาพที่สามัญชนมองเข้ามาเนี่ยก็ยังเป็นสามัญชน 100% จนกระทั่งบางครั้งเนี่ยก็มีพวกข้าราชบริพารหรือคนที่รู้จักพระองค์เนี่ยมาเห็นพระองค์เข้าก็ตกใจรีบเข้ามากราบกรานจนกระทั่งสามัญชนด้วยกันยังงงว่าไปกราบเขาทำไมเขาเป็นอะไรหรือแล้วก็คนทั้งหลายก็บอกว่าไม่รู้เหรอนี่คือกษัตริย์ของพวกท่านนะคล้ายๆกันครับเราบางทีก็จะเห็นว่าพวก ทูตสวรรค์นะครับ ที่ทรยศพระเจ้าพวกภูตผีทั้งหลายเนี่ยเวลามันพบพระเยซูคริสต์นะมันวิ่งเข้ามากราบกรานพระองค์มันไหว้มันนมัสการพระองค์มากกว่ามนุษย์ทั้งหลายในยุคของพระเยซูคริสต์เองซะอีกที่นมัสการพระองค์เพราะมันรู้ว่าพระเยซูคริสต์มาจากไหน มันเคยอยู่วังมาก่อนมันรู้ว่าใครเป็นกษัตริย์พอมันเจอกษัตริย์เข้าแม้ว่ากษัตริย์ทรงจำแลงพระองค์ลงมาในฐานะสามัญชนมันก็วิ่งเข้ามากราบกรานพระองค์ไม่ได้สูญเสียความเป็นพระเจ้า 100% ในขณะที่พระองค์ทรงสวมสภาพของมนุษย์ 100% อยู่ อันนี้เราจึงเข้าใจจากพระธรรมตอนนี้นะครับ ต่อมาเราพบว่าในข้อที่5เนี่ยเปาโลบอกว่าโดยทางพระองค์นั้นพวกข้าพเจ้า ใช้คำว่าพวกข้าพเจ้าเนี่ยหมายถึงเปาโลเนี่ยกำลังเอ่ยถึงทีมงานของตัวเอง เปาโลเนี่ยทำงานเป็นทีมแม้ว่าจดหมายนี้จะเขียนโดยที่เปาโลเป็นผู้เขียนหลักก็ตามแต่ว่าก็ไม่ลืมที่จะเอ่ยถึง คนที่ทำงานร่วมกับท่านถ้าพี่น้องไปดูในตอนท้ายของ พระธรรมโรมซึ่งอยู่ในบทที่16ตอนท้ายเนี่ยก็จะพบว่า เปาโลเจอมี list ของคนที่เกี่ยวข้องกับ การส่งความคิดถึงมาถึงบรรดาคนที่อยู่ที่กรุงโรมเลยด้วยซ้ำไปนะครับผม สุดท้ายคือว่าในข้อที่7บอกว่า พวกธรรมิกชนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่พระเจ้าทรงรัก และทรงเรียกมา ทรงรักแปลว่าอะไรทรงรักเนี่ยพระองค์ทรงตายแทน ทรงเรียกมาเพื่ออะไรทรงเรียกมาเพื่อจะมีชีวิตอยู่เพื่อตอบสนองต่อความรักของพระองค์ วันนี้พี่น้องทำอะไรบ้างครับเพื่อจะตอบสนองต่อความรักของพระองค์พระองค์ทรงเรียกมาไม่ใช่เรียกมาให้มาอยู่เฉยๆนะแต่ทรงเรียกมาเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อจะนำความรักของพระองค์ออกไปให้กับคนอื่นๆนะครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าข้าพระองค์หลายขอบคุณพระองค์ที่ ทรงรักและทรงเรียกพวกข้าพระองค์เข้ามาสู่พระคุณของพระองค์ให้ข้าพระองค์เป็นคนที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่เพราะการกระทำของพวกข้าพระองค์เอง แต่บริสุทธิ์เพราะว่าอยู่ในพระองค์มีสถานะที่บริสุทธิ์ขอให้ข้าพระองค์หลายมี ชีวิตที่คู่ควรกับสถานะนี้ ที่สอดคล้องกับสถานะนี้ ขอให้ข้าพระองค์ระลึกอยู่เสมอว่าข้าพระองค์หลายเป็นผู้ทาสของพระองค์ แม้ว่าพระองค์ทรงรับพวกข้าพระองค์เป็นบุตรแล้วแต่ความเป็นจริงข้าพระองค์สมควรจะเป็นทาสและเป็นแย่ยิ่งกว่าทาสซะอีกแต่ว่าพระองค์ยังทรงเมตตาพวกข้าพระองค์ให้เข้ามาอยู่ในพระคุณของพระองค์ขอให้ข้าพระองค์รับใช้เต็มกำลังขอให้ข้าพระองค์ประกาศเรื่องราวของพระองค์อย่างไม่ต้องรู้สึกอายแต่ว่า รู้ว่าพระเจ้า ทรงคู่ควรกับการที่พวกข้าพระองค์จะได้นำพระคุณของพระองค์ไปสู่พวกเขา อธิษฐานขอการทรงนำจากพระองค์ด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน